นมัสการ พระเถรานุเถระ โดยเฉพาะที่ปรึกษาเจ้าอำเภอนครชัยศรี และพระ สังฆาธิการทุกรูป แล้วก็ เรียน ท่านชวนชูจันทร์ ท่าน ทองแดงเป็นจปัก ท่านรองลักษณ์กุลศิริ และที่ปรึกษา คณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะคณะอนุกรรมาธิการ พิจารณาศึกษา ด้านพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น วันนี้ได้เดินทางมาเป็นสักขีพยาน ในการ รับ มอบโฉนดที่ดิน ของวัดแค อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยเฉพาะปริญญาธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทร บรมราชชนนี ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดสามพระยา มีอุดมการณ์ว่าเผยแผ่ธรรมชี้นำความถูกต้องปกป้องพระพุทธศาสนา อันเป็นอุดมการณ์หลักของปริญญาธรรมสมาคมตั้งแต่ต้น ปริญญาธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยตั้งมาแล้วอย่างน้อย 47 ปี ในการที่จะอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนา อันเป็นศาสนาหลักของประเทศไทย อันเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศไทย แต่วันนี้โดยเฉพาะคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร ทั้งสามท่านที่มาในวันนี้คือท่านชวนชูจันทร์ ท่านทองแดงเป็นจปักและก็ท่านรองลักษณ์กุลศิริ ได้มาเป็นสักขีพยานเพราะว่าคณะกรรมาธิการเนี่ยมีอำนาจตามกฎหมาย รัฐธรรมนูญและข้อบังคับการดำเนินการ ในการแก้ปัญหาในการอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ เพราะว่าคณะกรรมการมีภารกิจเยอะในการแก้ปัญหาปัจจุบันปัญหาที่วัดปัญหาที่ตั้งอยู่ใน อุทยานอยู่ในป่าไม้ในที่นสล โดยเฉพาะคณะกรรมาธิการเนี่ยได้เสนอกฎหมายไปอย่างน้อย4ฉบับเช่นพรบ ธนาคาร พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย พระราชบัญญัติส่งเสริมองค์กรสภาพุทธศาสนิกชน เป็นต้นแต่ว่าก็อยู่ในสภา และส่วนอื่นๆที่สำเร็จผลโดยเฉพาะเรื่องการตั้งวัดเนี่ย ได้สำเร็จตามเป้าหมายอีกมากมาย วันนี้ สภาผู้แทนราษฎร คือคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้ร่วมกับปริญญาธรรมสมาคมอันเป็นองค์กรเอกชนของผู้ที่เคยบวชเรียน สองส่วนจับมือกันในการที่จะ แก้ปัญหา ที่ดินแก้ปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะปัญหาเรื่องที่ดินที่เป็นทั้งเป็นที่วัดและธรณีสงฆ์ อันนี้สำคัญมากถ้าสองหน่วยงานได้ร่วมมือกันโดยเฉพาะ คณะกรรมาธิการท่านมีเป็นฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ในการที่จะแก้ปัญหาในด้านกฎหมายแก้ปัญหาใน ให้ลุล่วง ไปด้วยดีโดยเฉพาะปริญญาธรรมสมาคมก็มีทีมทนายความโครงการช่วยเหลือวัด ทางกฎหมาย อันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามีงานอันยิ่งใหญ่ที่สำคัญคือวัดโค้งรถไฟ เจริญธรรมตั้งอยู่ที่ตำบลนิคมลำนาลายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ใช้เวลาในการต่อสู้เอาโฉนดคืนมาเนี่ยใช้เวลาตั้ง4 ปี โดยที่เจ้าวาดเอาโฉนดใส่ชื่อของตัวเองแล้วก็ไปมอบให้น้องชายน้องชายก็ไปขายทอดตลาด ทีมกฎหมายของปริญญาธรรมสมาคม นำโดยท่านประพันธ์ว่องไว อาจารย์นิพนธ์ยนต์ลอยอาจารย์จำนงน่วมอิ่มดร.ฉลองช่วยธานีได้ต่อสู้เป็นเวลาถึง 4-5 ปีหมดตังไปหลายแสนบาท ทุกวันนี้ก็ได้โฉนดมาเรียบร้อยแล้วได้มอบให้คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของปริญญาธรรมสมาคมที่เรามีอุดมการณ์ว่าเผยแผ่ธรรมชี้นำความถูกต้องปกป้องพระพุทธศาสนาอันนี้สำคัญมาก แล้วก็ เราทำต่อไปเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลักของประเทศไทยเป็นศาสนาประจำชาติ ของไทยเราตั้งแต่บรรพกาลตั้งแต่ตั้ง อาณาจักรไอ้ลาวอาณาจักรสุโขทัยอาณาจักรอยุธยาอาณาจักร ธนบุรีและรัตนโกสินทร์ เรามีวัดวาอารามอยู่ทุกชุมชน อยู่ทุก คุ้มบ้านคุ้มเมือง มีวัดทุกวัด อันนี้แสดงถึงความมั่นคงของสถาบันชาติสถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นหลักบวรคือบ้านวัด ราชการต้องมาร่วมกันในการ อุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะวัดแคเนี่ยผมมาหลายรอบแล้ว มาอาจารย์วันชัยเนี่ยโดย การนำของนายกประพันธ์ว่องไวเดินก็ไม่รู้จักว่าวัดแคอยู่ตรงไหน ก็ได้มาความจริงอะผมอะ เคยเรียนบาลีที่วัดไร่ขิงสมัยเป็นเณรนะครับ สอบปริญญา4ประโยคได้สมัยนั้นก็มาอบรมที่วัดไร่ขิงนี่แหละ หลวงพ่อสมัยหลวงพ่อปัญญาอินทปัญโยหรือท่านเจ้าคุณอุบาลีคุรุปมาจารย์หลวงพ่อปัญญาอินทปัญโยนะผู้อาจารย์อดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิงผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาของคณะสงฆ์ จังหวัดนครปฐม ท่าน มีบุญบารมีในการสร้างวัดไร่ขิงจนเป็นพระรามหลวงและมีโรงพยาบาลอันเป็นหลักชัยของ พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะทุกวันนี้วัดไร่ขิงก็เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยสงฆ์แห่งมจร ได้ศึกษาเล่าเรียนทางด้านปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท จน บรรลุผลนะครับ ในฐานะที่ปริญญาธรรมสมาคมเป็นที่ ชุมนุมของนักบวชที่เคยบวชเรียนอาศัยข้าวก้นบาท เราก็ต้องสนองคุณพระศาสนาโดยการเข้ามาช่วยเหลือ วัดวาอารามทั่วราชอาณาจักรและยินดีที่จะรับเรื่องนี้ ดำเนินการ ต่อไป วันนี้ต้องขอบคุณพันเอกยานกร อนุสาสนาจารย์กองทัพบก วันนี้มีทหารมาสองท่านนะครับคือพันเอกเสน่ห์เขียวมณีพันเอกพิเศษเขียวมณีปริญญาธรรม9ประโยคขณะเป็นสามเณร เป็นลูกศิษย์วัดชนะสงครามจบพตบ รุ่นเดียวกับผมนั่นแหละครับ มาด้วย วันนี้น้องยานกร เป็นนายกปริญญาธรรมสมาคมจังหวัด นครราชสีมาวันนี้ มาได้ทำหน้าที่พิธีกรเพราะคนที่จะเป็นพิธีกรได้ดีเนี่ย ที่ผมเห็นมาก็คืออนุศาสนาจารย์ทั้ง3เหล่าทัพกองทัพเรือกองทัพอากาศกองทัพบกเป็นต้นแต่วันนี้ ปริญญาธรรมสมาคมได้รับเกียรติจากพันเอกยานกร ทุกวันนี้มาเป็นรองผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กองทัพบกที่กระทรวงกลาโหมได้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเราต้องการเห็นว่าคือคนที่เคยบวชเรียนเป็นอะไรก็ได้ เป็นข้าราชการเป็นทหารเป็นตำรวจก็ได้ เราผ่านวัดผ่านวามาวันนี้ก็ได้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกร อีกท่านหนึ่งคือ พันเอกเสน่ห์เขียวมณีเป็นเลขานุการ มูลนิธิปริญญาธรรมสมาคมด้วยเป็นอุปนายกด้วยวันนี้ก็ได้มาครับขอบคุณน้องตะ ก็ขอพูดสักนิดหนึ่งวันนี้ก็ปลื้มใจยินดีที่คณะกรรมาธิการได้มาร่วมเป็นสักขีพยาน ในการมอบโฉนดที่ดินในวัดแค อำเภอนครชัยศรีจังหวัด นครปฐมและฝากพระสังฆาธิการทุกรูปหากมีปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องวัดวาอารามต่างๆยินดีจะเข้าไปช่วยเหลือ เปรียญธรรมสมาคมยินดีจะเข้าไปช่วยเหลือเพราะเรามีโครงการช่วยเหลือวัดทางกฎหมาย จะผ่านคณะกรรมาธิการก็ได้เพราะว่าท่านมีอำนาจตามกฎหมาย รัฐธรรมนูญก่อนอื่นก่อนจะจบไป ก็ขอขอบคุณพี่น้องชุมชนชาว วัดแขที่ช่วยกันรักษาวัด อยู่กับวัด เป็นต้น รวมทั้งพระสังฆาธิการด้วยเพราะวัดอยู่โดดเดี่ยวก็ไม่ได้มันต้องพึ่งชาวบ้าน ต้องช่วยเหลือกันวัดและชุมชนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยเหลือวัดในวันนี้ด้วยขอยุติการพูดลงแค่นี้วันนี้มีความยินดีมากและปลื้มมากขอบคุณครับ